ทลายข้อจำกัด สร้างสิ่งใหม่ พัฒนาทักษะอาชีพให้นักเรียน คือฐานทุนความยั่งยืนของชีวิตที่แท้จริง จากจุดเริ่มต้นของโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษ แบบมีเงื่อนไข ที่มอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่เด็กที่ได้รับทุน ผู้บริหารและครูแกนนำ รวมถึงผู้มีส่วนร่วมขับเคลื่อนทุกคน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างความยั่งยืนให้กับเด็กๆ ที่จะสามารถสร้างได้ แม้มีจุดเริ่มต้นด้วยเงินเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ขอแค่เพียงมีความคิดสร้างสรรค์ คิดต่อยอด โดยใช้องค์ประกอบต่างๆ ในบริบทของโรงเรียน ผ่านวิสัยทัศน์และนโยบายของผู้บริหาร มีครูแกนนำและผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงตัวเด็กนักเรียน ร่วมช่วยกันปั้นให้เป็นจริง สร้างต้นทุนชีวิตเพื่อความเท่าเทียม ทักษะอาชีพเปรียบเสมือนการเติมต้นทุนชีวิตให้นักเรียน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอาชีพติดตัว ช่วยเหลือตัวเองได้ มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น และคือหนึ่งในเครื่องมือสร้างความเท่าเทียมให้กับเด็กๆที่ขาดโอกาส ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การสร้างทักษะอาชีพให้แก่เด็กนักเรียน ประสบความสำเร็จต้องประกอบด้วย การคิดเป็นระบบครบวงจร สิ่งสำคัญอันดับแรกก่อนการลงมือทำคือการวางแผนการทำงานแบบครบวงจร จะช่วยให้การฝึกทักษะอาชีพของเด็กประสบความสำเร็จได้ เพราะเป็นการวางแผนไปจนสุดทาง ทั้งจุดเริ่มต้น กระบวนการ วิธีการ ไปจนถึงผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น เน้นการสร้างรายได้จากโครงการที่ร่วมกันคิด เพื่อสร้างระบบหมุนเวียนการเงินภายในโครงการ อาทิ การมีแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ การมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นของตนเอง การมีตลาดรองรับผลิตภัณฑ์และบริการจากโครงการฝึกทักษะอาชีพของโรงเรียนภายในชุมชน ผลิตภัณฑ์หรือบริการจากโครงการต้องมีความคิดสร้างสรรค์และปฏิบัติได้จริง หาได้ง่ายในชุมชน สร้างเส้นทางอาชีพแบบครบวงจร ออกแบบการทำงานที่คิดอย่างเป็นระบบ และสร้างระบบการทำงานที่ครบวงจร โดยเชื่อมโยงการฝึกทักษะอาชีพทุกแขนงของนักเรียน ให้สอดคล้องกับวิสาหกิจชุมชนที่สร้างรายได้ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง และทำจนเชี่ยวชาญ บรรจุแผนโครงการลงในแผนที่ปฏิบัติของโรงเรียน เพื่อดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แม้ไม่ได้รับทุนจากกสศ.แล้ว แต่ก็มีเงินทุนหมุนเวียนต่อไปได้ ทำระบบพัฒนาอาชีพที่ชัดเจน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการฝึกทักษะอาชีพที่ได้ลงมือทำจริง ใช้การบูรณาการองค์ความรู้ และประสบการณ์ที่หลากหลายของทั้งครูและนักเรียนช่วยกันเติมเต็ม ทั้งทักษะการทำงาน และการเป็นผู้ประกอบการ ทำให้นักเรียนได้ทักษะอาชีพหลากหลาย ติดตัวไปต่อยอดในอนาคต อาทิ การทำขนม การทำอาหาร การทำร้านกาแฟ การทำที่พัก การทำธุรกิจบริการด้านการท่องเที่ยว การทำบัญชี ตลอดระยะเวลาที่ฝึกทักษะอาชีพ เด็กๆยังได้ฝึกทักษะวางแผน ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะด้านการบริหารจัดการ ได้เรียนรู้การทำงานอย่างเป็นระบบ จากการลงมือทำจริง ฝึกทักษะอาชีพที่มีความต้องการในพื้นที่ วางแผนให้มีการฝึกอาชีพที่มีความต้องการในพื้นที่ และมีตลาดรองรับให้นักเรียนทำเป็นอาชีพในอนาคต หรือสามารถหารายได้เสริมระหว่างเรียน ซึ่งทักษะบางอย่างทำให้เด็กมีความรู้ติดตัว และประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน อีกทั้งยังนำไปหารายได้พิเศษได้อีกทางหนึ่ง ยกระดับโครงการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้เกิดความยั่งยืน โดยนำเข้าไปอยู่ในนโยบายและแผนงานของโรงเรียน ซึ่งบางแห่งก้าวหน้าถึงขั้นยกระดับจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน มีรายได้หมุนเวียน มาจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนได้นำเงินทุนอุดหนุนจากกสศ.ไปซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ในโครงการฝึกทักษะอาชีพเพิ่มมากขึ้น จากที่เดิมทำมาอยู่แล้ว ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างลงลึกและหลากหลายมากขึ้น และโครงการมีความยั่งยืน เพราะมีรายได้เลี้ยงตัวเอง สร้างเครือข่ายที่หลากหลาย รวมถึงทำ MOU กับเครือข่าย เพื่อให้เกิดข้อตกลงร่วมกัน รวมถึงเกิดความชัดเจน และต่อเนื่องในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เป้าหมายระยะสั้น คือแรงจูงใจสำคัญ สร้างแรงจูงใจให้มาเรียนและฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในการฝึกทักษะอาชีพต่างๆ ล้วนแล้วแต่จัดทำโครงการที่จูงใจ ทั้งเด็กนักเรียนและพ่อแม่ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่เป็นกำลังสำคัญในการทำงานของครอบครัว ดังนั้นการทำโครงการฝึกทักษะอาชีพต่างๆ ที่สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน และยังมีเงินปันผลทุกเทอม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เด็กนักเรียนสนใจมาเรียน และพ่อแม่อนุญาตให้เด็กเข้าร่วมโครงการ ไม่ยอมจำนนต่อปัญหา หัวใจความสำเร็จอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ เมื่อพบปัญหา ครูผู้ดูแลโครงการจะหาทางแก้ไข ไม่จำนนต่อปัญหาเพื่อให้โครงการเดินต่อไปได้ นักเรียนมีความมุ่งมั่น ไม่รอคอยโอกาส ใฝ่รู้ สู้งาน อดทน นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการฝึกทักษะอาชีพ มีแรงจูงใจในการเรียนรู้ สู้งาน และอดทน เพราะเห็นแล้วว่าลงมือทำด้วยตนเองนั้น ได้รับผลตอบแทนเป็นรายได้เสริม และความภาคภูมิใจ เด็กจึงไม่รอคอยเงินอุดหนุน หรือความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่เพียงอย่างเดียว การสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนา และปกป้องเด็กไม่ให้ต้องตกอยู่ในความเสี่ยง จากการออกจากระบบการศึกษา ด้วยสาเหตุไม่มีเงินทุนทางการศึกษา การส่งเสริมให้เด็กมีอาชีพ ได้ฝึกทักษะต่างๆที่สำคัญ คือโอกาสของชีวิต เด็กๆสามารถสร้างรายได้ด้วยตนเอง และยังสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งการฝึกทักษะอาชีพนี้ทำให้โรงเรียนและเด็กนักเรียนได้พึ่งพาตนเอง และยังฝึกวางแผนอาชีพ เพื่อเชื่อมโยงกับคนในชุมชนอีกด้วย โครงการติดตามและพัฒนาหน่วยจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษ แบบมีเงื่อนไข ในสถานศึกษาสังกัดสพฐ.